ผมกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องทางช่องนิว พารวยนะครับผมก็ต้อนรับเข้าสู่ทางช่องนะครับวันนี้แอดมินก็จะมาโทรสัมภาษณ์เซียนพานทองนะครับท่านผู้ชมงวดก่อนให้มาเก้าสี่ ถูกตรงๆเลยนะครับ นี่อันนี้คือหลักฐานเก่าของงวดก่อนนะครับท่านผู้ชม ให้เก้าสี่ออกเก้าสี่เลยนะครับเนาะ วันนี้เดี๋ยวต่องวดให้เลยนะครับท่านผู้ชม เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับผม สวัสดีเซียนพานทองครับ
สวัสดีครับ ครับผม
ครับโอ้เป็นไงครับเมื่อก่อนงวดก่อนเก้าสี่ตรงๆเลยใช่ไหมครับเซียน
ครับ
โอ้ถือว่าแม่นมากเลยนะครับเซียน
ผมก็ไปหยิบแต่ลอตเตอรี่ตั้งแต่เขามาขายวันแรกผมก็ไปหยิบเกาซี่มาใบหนึ่งมันก็โดน
อ๋อครับ
ก็เลยได้มาใบหนึ่ง
ครับครับ โอ้หลักๆอันสูตรคำนวณของเซียนเนี่ยถูกมาแล้วกี่งวดครับเซียน
ก็มันถึงมา มาหลุดเออ สามสามหกอ่ะ
อ๋อครับครับ
ถ้าถ้าถ้าเลขเลขมันมาเบิ้ลนะมันจะ ชอบหลุด
โอ้ครับครับ
บน
โอ้แต่ว่าหลักๆนี่ถูกมาหลายงวดมากเลยใช่ไหมครับเซียน
ครับผม
อืมครับโอ้ถือว่าเดินดีนะครับผมสำหรับสูตรคำนวณของเซียนเนาะ
ครับ
อืมอันนี้อันขออนุญาตถามเซียนนะครับอันเซียนได้แบ่งปันให้ใครเอาไปซื้อนอกจากทางช่องไหมครับ
ก็ผมก็ไม่เคยอันนี้หรอกครับเพราะว่า ผมก็ไม่กล้าให้อันนี้เคยทำเป็นซื้อเองอะไร
อ๋อ ครับครับอ๋อทำเองแล้วก็เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเองอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับครับ
อืมทีนี้ก็เลยใจดีเอามาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับ
ครับ
สำหรับของงวดนี้เซียนคำนวณไว้หรือยังครับ
เออนี่แหละครับคำนวณมาแล้ว
อ๋อครับอันขออนุญาตถามครับผม มันเขาเรียกสูตรคำนวณที่เซียนใช้เนี่ยเขาเรียกว่าสูตรอะไรครับ
ก็เป็นสูตรบวกบวกนี่ครับ
สูตรบวกอ๋อเซียนเป็นคนคิดค้นทำขึ้นมาเองใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
หลักๆนี่เซียนใช้ใช้มาประมาณกี่ปีได้แล้วครับสูตรนี้
ตัวนี้ผมเพิ่งใช้มาเริ่มไอ้ต้นปีนะครับ
อ๋อต้นปีนะครับ
ครับ ครับ
อืมก็คือว่าส่วนใหญ่นี่ที่ว่ามันเข้าหลักๆนี่มันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับเซียน
ครับใช่ ถ้ามัน บางงวดมันก็มาทั้งบนทั้งล่าง
อ๋อครับ
ครับ
เห็นเห็นเซียนบอกว่าบวกถูกเลขหกตัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเป็นเลข
เพราะว่า
ครับ
แต่ว่าผมไปซื้อเองก็เป็นอย่างใน ศูนย์เก้าห้ากับศูนย์เก้าหก ผมนึกว่าเลขมันมาเรียงกันไง
ครับครับ
เลยแบบมีที่ถูกหมดนั้น
อ๋อครับ
ครับ
มันเป็นสูตรคำนวณที่เซียนทำขึ้นมาเองครับ
ครับ
โอ้ถือว่าแม่นนะครับเซียนเนาะเก้าสี่ให้เก้าสี่ออกออกเก้าสี่ให้มาเก้าสี่ออกตรงๆเลยครับ
ครับ
เนาะ
มัน ถ้า เพราะว่ามันเออลักสามสามตัวสามตัวมาตัวผมอ่ะมันมาทุกงวดนะแล้วผมก็ผมก็เลยประกบ
อ๋อครับ ครับ
กับตัวนั้น
ครับ สำหรับงวดนี้
แต่ว่า แต่ว่าไอ้ สามสามตัวมาตัวนี้ไม่หลุดนะบางงวดก็มันมาบนล่าง
โอ้ครับครับ
ครับ แต่ว่าต้อง แต่ส่วนมากมันจะมาล่างนะ
อ๋อส่วนใหญ่จะมาล่าง
สามตัวมาตัวครับ
ครับ ก็คือสูตรคำนวณของเซียนนี่ก็คือว่าที่ให้มาเนี่ยต้องกันไว้ทั้งบนแล้วก็ทั้งล่างด้วยใช่ไหมครับ
ครับเพราะว่ามันถ้ามันออกสองตัวมันจะมีล่างด้วย แต่ว่ามันต้องบางงวดเนี่ยมันลงมาล่าง
อ๋อ ครับครับอ๋อมันลงมาล่างเนาะเก้าสี่
ครับ ครับ
สำหรับงวดนี้เซียนคำนวณได้ตัวไหนบ้างครับงวดนี้
งวดนี้มัน ผม เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
ผมได้ สี่สามสองเหมือนเดิม
สี่สามสองอ๋ออันนี้คือเป็นเลขหลักใช่ไหมครับเซียน
ครับครับ
อืมสี่สามสอง
แล้วก็ หนึ่งสองสาม
อันนี้เลขจับคู่หนึ่งสองสามใช่ไหมครับ
ครับ
อืมจับคู่หนึ่งสองสาม
ครับ
ครับ
แล้วก็จับคู่ใช่ไหมครับ
ครับจับคู่เลยครับเซียน
เอา สี่สอง
ครับสี่สองครับ
สี่สาม
ครับสี่สาม
แล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
แล้วก็ สามหนึ่ง
สามหนึ่ง
ครับ ถ้า เยอะไปก็ตัดได้
อ๋อครับครับ อันนี้
แล้วก็เอา สามตัวทั้งสี่คู่เนาะ
อ๋อสามตัวมีสี่คู่เลยใช่ไหมครับเซียน
ครับ
อืมเซียนสามารถตัดออกอีกได้ไหมครับ
ก็ถ้าจะตัดก็ตัด สี่สองสี่สองไม่ ไม่ได้ต้องตัดสองหนึ่งอ่ะหนึ่งสองอ่ะตัด
อ๋อครับอันไม่ถึงเลขสามตัวนะครับเซียนสามารถตัดออกอีกได้ไหมครับ
อ๋อ สามตัว เพราะว่าเลขมันมาเบิ้ลอย่างนั้นนะมัน ส่วนมากมันจะไม่ไม่ไม่มาเบิ้ลไง
อ๋อ
เลขเลขสามสี่ไอ้นี่หกตัวเนี่ย
ครับครับ
ถ้าตัดออกก็ตัดออกอย่างละตัวพูดว่าสองมันมีมันชนสองครับ
ครับ
แล้วก็ตัดสองออกไปตัวหนึ่งแล้วก็สามชนสามก็ตัดสามออกไปตัวหนึ่งเนี่ย
ครับครับ
แล้วมันจะเหลืออยู่สี่สี่ตัวใช่ไหม
ครับอ๋อเลขสามตัวจะเหลืออยู่สี่คู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมครับงั้นเอาเอาเลขสามตัวเลยก็ได้ครับเผื่อ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนะครับ
ครับ
มีตัวไหนบ้างครับเซียน
สี่สองหนึ่ง
สี่สองหนึ่ง
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สี่หนึ่ง ศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
แล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง
ศูนย์หนึ่งสอง
ครับ
ครับอันสามตัวแล้วก็สองตัวที่เซียนให้มานี่เซียนมีตัวเน้นแล้วก็ตัวเด่นหรือว่าตัวหนักอะไรแบบนี้มีไหมครับ
ผมจะจะหนักเอ่อลักสี่ครับ
อ๋อชอบหลักสี่
ครับ
อืมครับหลักสี่
ผม เน้นสี่ สี่สองกับสี่หนึ่งนะ
สี่สอง อันเลขเลขสามตัวหรือว่าเลขสองตัวครับเซียนที่เน้น
เอาสามตัวก็ติด ไว้ สองหนึ่งกับ สี่ สี่สองหนึ่งกับ สี่สองศูนย์ครับ
อืมสี่สองหนึ่งแล้วก็สี่สองศูนย์นะครับ
ครับครับ
ครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนว่ามันเยอะเกินไปเอาแต่ตัวเน้นของเซียนก็ได้ใช่ไหมครับเซียน
ครับครับ
อืมครับแล้วแล้วเลขสองตัวนี้ก็เน้นเป็น หนึ่งสองกับสองศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมครับเซียน
ใช่แล้วก็มี ไม่ไม่ใช่เน้นสี่ สี่หนึ่งกับ มันไม่ตรงกัน สี่หนึ่งกับไอ้สี่สอง ผม
อืมครับ
ก็จะเขียนตัวนี้ติด
ครับครับครับ ก็คือของเซียนนี่คำนวณแล้วคำนวณเลยไม่มีเพิ่มเติมใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อครับครับ ก็คือเป็นสูตรคำนวณที่ทำขึ้นมาเองส่วนใหญ่นี่ถูกถูกแทบทุกงวดเลยใช่ไหมครับเซียน
ใช่
โอ้ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะเผื่อ เอฟ ซี นะครับผมงวดนี้ได้โชคได้ลาภกับเซียนนะครับผมจะได้มีสินน้ำใจให้กับเซียนนะครับผม
ลอง ลองเอาเอาไอ้ผม ลองเอาไอ้เลขไอ้ สามตัวมาตัวนี้ กับคู่ล่างให้สักสองคู่ได้ปะ
อ๋อสามตัวมาตัว พอจะคู่ล่าง
อันนี้อันนี้ ครับ
อืม ครับ มันมันมันมีเพิ่มอีกกี่คู่ครับเซียน
เพราะว่าจะเพิ่มหาเจ็ดกับ ห้าเจ็ดครับ หกสี่ครับ
โอ้ห้าเจ็ดกับหกสี่สองตัวอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
อืมสองตัวมาตัวอืม ขออนุญาตถามเซียนหน่อยครับมันมันเป็นเลขแบบไหนครับสองตัวมาตัว
ตัวนี้ตัวนี้ก็เหมือนเลขเลขวิ่งครับ
อ๋อเลขวิ่ง
ครับ
นะครับ อืม
มันจะมาหลักหน่วยแต่ว่ามันมันก็มาหลักหน่วยหลักสิบได้
ครับครับ
แต่ว่ามันมีสามตัวนี้คือผมทำได้มา ไปห้า ห้าหนึ่งหก แต่ว่าสามตัวนี้สามารถมาล่างได้
อ๋อครับครับครับ ก็คือว่าอันของเซียนเนี่ยจะไม่มีโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับมีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับไปแล้วไปเลยคิดกับพี่
อ๋อครับผม
มันก็สูตรมันมาอย่างนี้ครับ
ครับครับผม ก็ขอขอบคุณเซียนนะครับผมที่นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ครับ ถ้ามีอะไรก็จะได้โทรบอกอีกทีได้
ครับครับได้ครับเซียนครับ
ครับผม
นะครับแนวทางสูตรคำนวณของเซียนพานทองนะครับท่านผู้ชมงวดก่อนให้เก้าสี่มาเก้าสี่ตรงๆเลยนะครับท่านผู้ชมเนาะงวดนี้เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ ก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผมเนาะตัวนี้ในวงกลมเลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ